งานเข้าตำรวจเตรียมออกหมายเรียกกานต์ ปมโพสต์ภาพเสกล้อมวงเล่นไพ่ โดนชาวเน็ตทั้งตักเตือนทั้งวิจารณ์กันอย่างหนัก กรณีที่กานต์ วิภากร ภรรยาของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ ได้โพสต์ภาพสามีเสก พร้อมญาติญาตินั่งล้อมวงเล่นการพนันอย่างสนุกสนาน พร้อมแคปชั่นว่า ทั้งแม่ทั้งน้องทั้งผัวงอมแงม ใช่ตัวจริงปะวะ อีอี ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เตือนกันอย่างหนัก ว่าลบเถอะแบบนี้ไม่ดี คืบหน้าล่าสุด มีรายงานว่าพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าว ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.คันนายาว จะมีการออกหมายเรียกตัวผู้โพสต์และบุคคลที่ปรากฏในภาพ มาพบในวันอังคารที่ แปด กันยายนนี้ เพื่อเข้าให้ถ้อยคำและสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง จากกรณีที่มีการโพสต์ลงในโซเชียลนั่นเองค่ะ